หากจะพูดถึงการสักยันต์หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า หลายท่านน่าจะนึกถึงวัดเขาอ้อ สถานที่แห่งนี้คือตักกศิลาไสยเวทเขาอ้อ คือศูนย์รวมไสยเวท เวทมนต์คาถาที่ว่ากันว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งนั้น คือมหาวิทยาลัยที่ผลิตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง และฆราวาสจอมขมังเวทมากมายหลายต่อหลายคน นายตำรวจมือปราบจอมขมังเวทชื่อดัง พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชก็เป็นลูกศิษย์ร่ำเรียนวิชาจากวัดเขาอ้อ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เทวดาเมืองคอนก็เป็นลูกศิษย์สายวัดเขาอ้อ พระอาจารย์นำชินวโร วัดดอนสลา พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่เป็นที่เลื่องลือในด้านพุทธาคมก็เป็นลูกศิษย์สายเขาอ้อ พ่อท่านคงหรือหลวงพ่อคงวัดบ้านสวน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ผู้เข้มขลังในพุทธาคมก็เป็นลูกศิษย์สายวัดเขาอ้อ และหลวงพ่อคงแห่งวัดบ้านสวนนี้เอง ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพ่อท่านพรหมขันติโก วัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง พ่อท่านพรหมท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นเพชรเม็ดงามของแดนใต้ ในยุคปัจจุบันจะหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่มี พ่อท่านพรหมวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และวัตถุมงคลนั้นมีประสบการณ์บ่อย เน้นหนักในเรื่องสายเหนียว อยู่ยงคงกระพันมหาอุดตามแบบฉบับสายเขาอ้อ พ่อท่านพรหมปัจจุบันท่านสิริอายุ 84 ปี 64 พรรษา เป็นวาระอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบ ท่านได้จัดสร้างวัตถุมงคล 2 รุ่น เพื่อฉลองอายุวัฒนมงคลครบ 7 รอบ รุ่นที่ 1 เหรียญเสมามหาพรหมเปิดโลก รุ่นแรกผมมีมาแบ่งปันทุกท่าน 6 รายการดังนี้ครับ รายการที่ 3 เนื้อเงินบริสุทธิ์สร้าง 59 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัด 2,000 บาทครับ รายการที่ 4 เนื้อนวะโลหะสร้าง 99 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัดเหรียญละ 600 บาทครับ รายการที่ 5 เนื้ออัลปาก้าโบราณสร้าง 199 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัดเหรียญละ 300 บาทครับ รายการที่ 6 เนื้อชนวนสร้าง 399 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัดเหรียญละ 250 บาทครับ รายการที่ 7 เนื้อทองแดงโบราณสร้าง 1,200 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัดเหรียญละ 160 บาทครับ รายการที่ 8 ชุดกรรมการจัดสร้าง 59 ชุด ใน 1 ชุดมีพระ 3 เหรียญ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินลงยาแดง 1 เหรียญ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินลงยาน้ำเงิน 1 เหรียญ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินลงยาเขียว 1 เหรียญ เปิดราคาจองออกจากวัดชุดละ 2,000 บาทครับ รุ่นที่ 2 เหรียญพุทธศิลป์แกะบล็อกมือแบบโบราณ รุ่นชนะมารพ่อท่านพรหมขันติโกวัดบ้านสวน โดยด้านหน้าของเหรียญนั้นจะบอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติขององค์พระบรมศาสดา หลังจากที่พระองค์ทรงค้นพบอริยสัจสี่และทรงกำลังจะก้าวล่วงจากอุปปาจารสมาธิไปถึงอัปปนาสมาธิหรือฌานหนึ่ง ท้าวสตีพญามารผู้ยิ่งใหญ่มีความเห็นว่า พระพุทธเจ้าจะมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะทำให้ผู้คนสำเร็จมรรคผลเข้าสู่แดนพระนิพพานกันหมด ไม่เหลือวิญญาณไปขึ้นสวรรค์ จึงต้องยกทัพมากำราบพระพุทธองค์ แต่ไม่ว่าพญามารนั้นจะใช้ทั้งกำลังเข้าประทุษร้ายพระพุทธองค์ หรือใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายใด ก็ไม่สามารถทำอันตรายถึงแก่พระวรกายของพระพุทธองค์ได้แม้แต่น้อย จนในที่สุดพระแม่ธรณีผู้เห็นเหตุการณ์ ทนเห็นพฤติกรรมอันบาปหนาของท้าวพญามารตนนี้ไม่ไหว จึงเนรมิตกายขึ้นมาขวางกองทัพของพญามารและบีบมวยผมกลายเป็นคลื่นน้ำซัดใส่กองทัพของพญามารจนในที่สุด ฝ่ายพญามารต้องยอมแพ้กลับไป ต่อมาจึงเกิดเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัย หรือปรางชนะมารที่พวกเราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ จะเป็นรูปเหมือนของพ่อท่านพรหมพิมพ์เต็มองค์ อยู่ในท่านั่งปราบมารและมีอักขระเลขยันต์สายเหนียว สายเขาอ้อกำกับอยู่ที่ด้านหลังของเหรียญครับ เหรียญชนะมารผมได้มาแบ่งปันในวันนี้ เป็นรายการที่ 5 เนื้อทองทิพย์ลงยาแดง ลงยาแดงทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญ เจาะหูใส่ห่วง แบบโบราณจัดสร้างน้อย 227 เหรียญ เหรียญละ 350 บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับ 3 เหรียญ 1,000 บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ แฝงไว้เพื่อเป็นพุทธานุสติดีนักแล เหรียญสวยออกแบบดีไม่ซ้ำใครจัดสร้างน้อย เป็นพระหลักสายพ่อท่านพรหมอนาคตต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
พิธีหุงเหนียว เป็นการหุงเหนียวดำยานะครับ จากว่านสมุนไพร108 อย่างไปติดตามกับน้อยสุนิสาแสงระวีที่จังหวัดพัทลุงครับ
ไปติดตามพิธีการหุงเหนียวดำยา ประเพณีของชาวพัทลุงที่วัดบ้านสวนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกันค่ะ อาจารย์สุรพลยูงทองพราหมณ์จากสำนักบารมีทั่วชัยแก้วเจ้าพิธีเล่าให้ฟังว่า พิธีการหุงเหนียวดำยาคือการนำเครื่องว่านยาสมุนไพรตามตำรา เรียกว่าว่านยา 108 ชนิดนำมาต้มรวมกันแล้วใช้น้ำยาที่ต้มมาหุงด้วยเหนียวดำจากนั้นอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมจะลงอักขระเลขยันต์ตั้งแต่ไม้ฟืนก้อนเซาหม้อหุงไม้พาย อาจารย์ผู้ประกอบพิธีจะบริกรรมคาถาอยู่ตลอดเวลาจนเหนียวสุกเมื่อเหนียวสุกแล้วอาจารย์จะนำเหนียวดำที่หุงสุกแล้วมาปลุกเสกอีกครั้งเมื่อเสร็จจากพิธีปลุกเสกก็จะนำข้าวเหนียวมาป้อนให้ลูกศิษย์กินตามพิธีกรรมตามความเชื่อค่ะ
นะการหุงเหนียวดำยานะน้ำมันยามีความเชื่อว่า จะสามารถรักษาโรคภัยได้108เพราะเนื่องจากในตัวยาเนี่ย มียาเกี่ยวกับเรื่องยาบำรุงรักษาร่างกายต่างๆทั้งเรื่องการ แก้ปวดเมื่อยนะแก้ปวดเมื่อยยารักษาโรคเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกาย ในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของความเชื่อนี่มีความเชื่อว่าผู้ที่ว่าจะได้รับ การป้อนเหนียวยาน้ำมันยาไปแล้วเนี่ยจะมีความเชื่อทางด้านคงกระพันชาตรี
พระครูขันติยาภรณ์หรือหลวงพ่อพรหมขันติโกเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนบอกถึงพิธีนี้ว่าทางวัดบ้านสวนได้สืบทอดพิธีมาจากพ่อท่านคงศรีริมโตอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนซึ่งเป็นศิษย์สายวัดเขาอ้อที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะพิธีนี้จะทำกันในช่วงที่ทางวัดมีกิจกรรมสำคัญเช่นวันคล้ายวันเกิดของพระครูขันตยาภรณ์ก็จะมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาร่วมพิธีกันอย่างคึกคักพระครูก็จะป้อนเหนียวดำให้ผู้มาร่วมพิธีด้วยตัวท่านเองอีกด้วย
ฉะนั้นปีนี้เป็นวัน พิเศษที่หุงข้าวเหนียวดำยาเพราะว่า เป็นวันอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ 84 ปี ปีก่อนๆไม่เคยหุงปีนี้ทุกคน ถามหลวงพ่อจัดงานวันเกิดไหมจะบอกว่าจัดนิดๆจัดพอเป็นประเพณี
สำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีกินเหนียวดำยาจากว่านสมุนไพร108 ชนิด พระครูขันตยาภรณ์ขอให้ทุกท่านอยู่ในศีลในธรรมด้วยการถือศีลห้าการกินเหนียวดำยาจะมีข้อห้ามที่สำคัญคือห้ามผิดต่อลูกและภรรยาของผู้อื่นเด็ดขาดห้ามลบหลู่หรือผิดต่อบิดามารดาครูอาจารย์ตลอดไปจนถึงผู้มีพระคุณดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพสุนิสาแสงระวีห้ามบอกเขตรายงาน